Anime Adventure เกลือ time วันนี้ขอเสนอนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาเปิด Soul Star กันนั่นเอง เพื่อเอามาแลกของสุด limited ที่จะมีแค่ใน patch นี้เท่านั้นแล้วก็แน่นอนนะครับ เมื่อคลิปนี้ลงเนี่ยผมว่า patch นี้ก็ไม่น่าเหลือแล้วนะฮะณเวลาตอนนั้นเนี่ยคงเป็น patch หน้าแล้วล่ะ เพราะว่าคลิปนี้ดอง นี่คือสิ่งที่สามารถแลกได้นะครับผมโดยใช้เจ้า Soul Shard นะครับจากการเปิดเจ้าแคปซูลเมื่อกี้ ก็จะมีอิจิโกะนะครับร่าง full holo นั่นเอง ก็จะเป็น unit สุด limited นะฮะแต่เห็นข่าวว่ามันไม่เก่งนะครับผมแต่สิ่งที่ผมอยากได้จริงๆก็คือ Soul Orb ฮะอันข้างล่างสีฟ้าเนี่ยคือมันเป็นวัตถุดิบสำคัญในการอีโวตัวอุราฮาร่านะครับผมให้มันเป็นร่างที่แบบไอ้เชี่ยมันเก่งอะทุกคนแม่งใช้กันหมดเลยเว้ยสามารถ buff ลด cooldown buff ระยะโอ้โหแม่งสุดยอดมากอะซึ่งโดยปกติแล้วนะครับอุราฮาร่าเนี่ยสามารถหาได้จากตู้ปกติเลยนะครับเป็นตัวระดับ mythic นะครับผมซึ่งมันสามารถอีโวได้นะครับและหนึ่งวัตถุดิบสำคัญนะครับผมก็คือเจ้าตัว Soul Orb นั่นแหละก็ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับผมว่าไอ้เจ้าตัว Soul Orb เนี่ยมัน limited จริงหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจว่าถ้า patch นี้มันผ่านไปแล้วเนี่ยมันจะยังหาซื้อได้อยู่ไหมไม่รู้นะฮะแต่ว่าวันนี้เราต้องรีบไล่สัตว์ intro วันนี้นานนะเนี่ย และเพื่อโชว์ความเป็นราชาเกลือของผมเนี่ยนะครับผมก่อนอัดคลิปเนี่ยผมก็ได้มีการไปเล่นด่านอิน hollow มาแล้วเรียบร้อยนะครับผมซึ่งโอ้โหเรียกได้ว่าลงโซโล่เลย ซึ่งถามว่าทำไมเราต้องมาลงอินด่านนี้ด้วยนะครับผมเพราะว่าอินด่านนี้นะครับมันมีโอกาสนะครับผมที่เราจะได้เจ้าตัวแคปซูลที่จะเปิดหา Soul Shard นี่แหละนะครับผมซึ่งแคปซูลตัวนี้เนี่ยมันจะ drop จากบอสพิเศษเว้ยซึ่งบอสพิเศษตัวนี้นะครับมันสุ่มเกิดเลยนะครับผมบางตาเราอาจจะเจอนะฮะบางตาเราอาจจะไม่เจอเลยก็ได้ หรือบางตาเราอาจจะเจอมากกว่าหนึ่งก็ได้นะฮะซึ่งนี่ผมก็เล่นมาสักพักแล้วนะฮะโอ้โหจำนวน wave นี่ขึ้นอย่างเร็วเลยนะครับผมแต่ถามว่าเจอสักตัวหรือยังยังฮะก็แน่นอนนะฮะแหมเราราชาเกลืออยู่แล้วนะฮะไม่เคยทำให้เด็กๆผิดหวัง โอ้โห และนี่คือบอสมึงเพิ่งโผล่ wave นี้เหรอเนี่ยตายละชิบหายนะครับผมกูเชื่อแล้วกูเป็นคนเกลือจริงนะฮะน้องๆตอนแรกกูนึกว่าแม่งจะหมดหวังแล้วนึกว่าจะไม่เจอนะครับผมแต่สรุปสุดท้ายแม่งออก wave นี้ฮะรูปร่างบอสมันก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมซึ่งจริงๆตอนนี้เนี่ยผมดวงเกลือมากนะครับบางทีเนี่ย wave 10 กว่าก็ออกแล้วนะครับผมคือแบบไอ้เหี้ยมันแล้วแต่ดวงอะบางตาเนี่ยผมเคยเจอประมาณ 6 ตัวได้มั้งนะครับผมเวลาเราฆ่ามันเสร็จนะครับนี่นะครับผมมันก็จะได้เจ้าตัวลูกแก้วนะครับเอามาเปิด Soul Shard
A few moments later.
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมนี่ก็ผมวันนี้นะครับอยู่ในเกม Anime Adventure อีกแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าเกมนี้มันยึดครองช่องกูไปอย่างสมบูรณ์แล้วนะก็อย่างที่บอกไปเลยนะครับวันนี้นะครับเป็นคลิปเกลือ time นะครับ EP เท่าไหร่ไม่รู้นะครับช่วงนี้ผมค่อนข้างชอบรายการนี้นะวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิด Soul Star นะครับผมที่ผมดองไว้แบบโอ้โหกูไอจริงๆกูก็เล่นไม่กี่วันเลยเฮียแต่คือกูเล่นแล้วกูไม่เคยเปิดเลยไงกูลองมาเปิดในคลิปซึ่งตอนแผ่นนี้มาใหม่ๆนะครับผมก็ลงแล้วผมก็ลองเปิดเล่นๆมานะครับผมก็ได้มาประมาณ 23 อันตรงนี้นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีเจ้า Soul Star 19 อันนะครับผมว่านะอย่างน้อยเนี่ยผมต้องแลก Soul Orb มาได้อันนึงอ่ะก็เจ้า Soul Star ตัวนี้นะครับผมเปิดทีนึงเนี่ยนะครับมีโอกาสได้ลุ้นไอเทมถึง 2 ชิ้นเลยนะครับอันแรกเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาก่อนนะครับก็จะเป็นพวกแบบตั๋วสุ่มตัวนะฮะพวกผลไม้นะครับเอาไป craft ของ EVO ตัวนะครับผมหรือไม่ก็ Star Remnant นะครับเอาไว้ re-op ตัวละครเนาะส่วนอันที่2นะครับมาชัวร์นะครับผมคือ Soul Shard นั่นเองนะครับแต่ว่าจะสุ่มจำนวนก็น่าจะได้ประมาณ 1-5 ชิ้นประมาณนี้ และนี่เขายังบอกอีกว่าสามารถที่จะได้ unit สุด exclusive นะครับจากการเปิดเจ้านี้ด้วยนะครับผมซึ่งมันไม่ถูกเอฟเฟกโดยพวก Lucky Boost นะพูดง่ายๆคือมันดวง fix เลยนะครับผมคือไม่ว่ามึงจะไป boost ยังไงฮะไม่เกี่ยว แต่ผมไม่มั่นใจว่าถ้าสมมติผมดวงดีนะครับแล้วก็สุ่มได้ unit สุด exclusive เนี่ยนะครับผมไอเนี้ยมันจะเป็นของอย่างที่ 3 ไปเลยนะครับหรือว่ามันจะแทนไอ item ชิ้นแรกที่ได้ก่อน กูพูดอะไรของกูวะ <laughs> แม่งกูอธิบายละเอียดจนกูเริ่มงงแล้วเนี่ยไปนะฮะเราไปเลยดีกว่านะฮะเปิดอันแรกนะครับผมมาผมว่าผมดวงดีวันเนี้ยนี่เราได้ Star Fruit มานะฮะก็นี่แหละอย่างที่ผมบอกนะครับอันนี้ก็จะเป็น item ชิ้นแรกนะครับที่เขาจะมาก่อนนะครับผมซึ่งจะสุ่มเลยนะฮะเฮียอะไรก็ช่างส่วนอันที่2 Soul Shard ฮะโอ้ได้4อันว้าวนี่ผมถือว่าดวงดีเนี่ยบางทีกูสุ่มได้อันเดียวไอ้เฮียแล้วมันนึกสภาพไอสัตว์ Soul Orb ที่ต้องไปแลกแม่งต้องใช้100อันตอนนี้กูมี27อยู่เลยอันเนี้ยอย่างน้อยเนี่ยที่เปิดวันเนี้ยกูขอให้กูแลก Soul Orb ได้สักอันหนึ่งอะกูก็พอใจแล้วไอ้เฮียอีจิโกะช่างแม่งแล้วกันกูไม่แลกแต่ถ้าเวลากูยังเหลือเยอะเนี่ย patch มันยังไม่อัปเดตกูอาจจะไปเล่นแล้วก็เอามาเปิดเพิ่มก็ได้แต่กูไม่ทำคลิปงี้ไรเฮียเบื่อไอสัตว์อ่ะรอบ2นะครับผมเฮ้ยไอ้เฮียเฮ้ยหรือ unit มันอาจจะออกตรงนี้ เอ้า คือ Soul Shard มันมีโอกาสออกก่อนด้วยงั้นก็แปลว่า double Soul Shard เงี้ยเหรอว้าวเฮีย double จริงไอ้เฮียเดี๋ยวกูต้องใส่หูฟังด้วยดิเฮ้ยกูก็ว่าอยู่เราลืมอะไรไปนี่ของสำคัญเลยนะฮะแล้วกูได้เปิดเสียงเกมกูไม่ได้เปิดเสียงเกม <laughs> อ๋อกูก็ว่าอยู่ทำไมกูไม่ดวงดีเพราะกูไม่ได้เปิดเสียงเกมนี่เองไปอันต่อไปนะครับผมโอเครอบนี้เอ้ยโอ้โหได้เป็นตั๋วสุ่มตัวฮะแล้วก็ Soul Shard อีก5อันเฮ้ยโอเคเฮ้ยเราสุ่ม Soul Shard ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะเว้ยเฮ้ยผมแบบไม่ได้เจอแบบสุ่มได้อันเดียวเงี้ยเนี่ยได้อันเดียวเฮ้ยแต่ว่าเราได้เบิ้ลไงเอ้ยโอ้โหได้6อันนะรอบนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมว่ามีโอกาสครบ100ว่ะไอ้เหี้ยคลิปเนี้ยมีโอกาสเอาจริงเอาจริงเดี๋ยวได้อีก1ได้อีก5ตอนนี้นะเรามี Soul Shard 49 อันแล้วนะครับคือขาดอีกแค่51 อันนะครับเราแลก orb ได้ละเฮ้ยเราเพิ่งเปิดไปแค่ประมาณ5อันเองเอ้ยดวงมันดีคุณปะโท ใช่ไหมเพื่อนเอ้ยนี่อันนี้ได้อีกได้อีก4ก็ถือว่าเปิดรอบนี้ได้5ก็ยังโอเคอยู่เฮ้ยคือบางทีกูก็ไม่ได้มาลุ้น Soul Shard อย่างเดียวไงกูมาลุ้นแบบ unit อะไรเงี้ยโหแล้วมึงโอ้ย คือผมว่าผมได้5อันจนผมเริ่มเอียนแล้วอะแปลว่าไอ้5อันนี้คือดวงปกติวะแต่กูก็เห็นคนเปิดได้แค่อันเดียวนะเว้ยอันหลังอะนะครับแปลว่าวันนี้เนี่ยผมก็ดวงดีอยู่มั้งแต่ว่าอาจจะไม่สุดไงแต่ผมอยากได้สุดอะคุณผมอยากได้ unit อะ ฮะคุณไม่ให้ unit ผมคุณให้ผลไม้ผมมาโอ้ผมฟาร์ม challenge เอาก็ได้ใช่ไหม เนี่ยอ่ะโอ้ยเฮียหลังแม่งเริ่มได้3ได้ศาสตร์อ้าวกลิ่นมันเริ่มไม่ดีแล้ววะสิ <laughs> กลิ่นมันเริ่มไม่ดีแล้วอ่ะหนึ่งกระสะ เฮียว่ากูเปิดเสียงมาปุ๊บแม่งทุกอย่างแม่งเริ่มเลวร้ายลงว่ะแต่เดี๋ยวกูแดกน้ำเติมดวงก่อนตอนนี้นะฮะเราเหลือ Soul Star อีก9ชิ้นนะครับผมกับ Soul Shard อีก72นะครับผมเฮ้ยผมว่าไอ้จริงๆนะคลิปเนี้ยกูว่ากูน่าจะได้ Soul Orb อะมันต้องได้ป่ะมันเลย28อันน่ะเฮ้ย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 คุณผมมีความหวังจริงเฮ้ยนี่เหนือความเอ้ย Star Remnant เฮ้ยอย่างนี้โอเคเอาไว้ re-orb เชี่ยรอบนี้กูได้2อันไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยจำนวนมันเริ่มได้น้อยลงเรื่อยๆอะคุณ ไอ้เหี้ยกูว่ากูน่าจะเริ่มได้1อันแล้วแหละโอเคอันนี้เปิดมาก่อน1อัน ได้มา4โอเคโอเคเริ่มกูเริ่มใจชื้นละกูเริ่มใจชื้นมาต่อเฮ้ยแต่กูยังลุ้น unit อยู่นะเอ้ย แสงมันสีทองอ่ะกูก็นึกว่าได้ตัวแล้วโอ้โหได้ตัวไอ้ที่พายนะครับผมแล้วก็ได้ shard มาอีก4อันนะฮะโอเคอยู่นะครับผมจำไม่ได้แล้วเหลือกี่อันนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยคือแบบทุกอย่าง5อันสุดท้ายครับตอนนี้เรามี93เฮียตอนนี้คือต้องมานั่งลุ้นแล้วนะว่า5อันเนี่ยแม่งมันจะได้ครบหรือเปล่าตอนนี้มันแลดูเอ้ยแต่มันใช่อันเดียวกันปะวะเนี่ยเอ้าเฮียมันคนละอันกันอันนี้มัน part shard ไอ้เฮียมันต้อง soul shard อันนี้โอ้โหแล้ว soul shard กูมี87โอ้โหกูว่ามีแววไม่ได้ว่ะคลิปเนี่ยเฮ้ยคุณผมสาฟาร์มมานานนะคุณผมต้องได้ดิเฮ้ยเพื่อ ไอ้เชี่ยมันชื่ออะไรวะฮุลาฮาร่าคุณเฮ้ยผมต้องได้เฮ้ยนี่รอบนี้เราได้มา5อันเฮ้ยสวยไปต่อไอสัตว์กูไม่รอแล้ว มาคุณต้องให้ผมเอ้ย Star Remnant โอ้เชี่ยได้2อันในสัตว์ทุเรศเชี่ยแล้วตอนนี้เราได้94อันแต่ผมว่าได้อยู่นะไอตัวแคปซูลเนี่ยเหลืออีก3อันนะครับกับจำนวนที่เหลืออีกประมาณ6อันเนี่ยนะครับผมแปลว่าถ้าไอ3อันเนี้ยเราเปิดได้แบบทุเรศทุเรศเลยนะฮะเราเปิดได้แค่อันละ2เนี่ยเราก็ยังครบร้อยอยู่ดีไอ้เชี่ยแต่กูไม่หวังอะไรแบบนั้นจริงๆว่ะกูขอหวังให้มันมากกว่านั้นได้ไหมขอแบบทีละ6ได้ป่ะเอ้ยใช่ไหมคุณมาเราลองดูรอบแรกขั้นต่ำต้องได้2อะเราได้มา1แล้ว เอ๊ะ คือมึงเกินจุดต่ำสุดมานิดเดียวเองอะเนี่ยเชี่ยผมว่าลามันเริ่มไม่ดีแล้วว่ะไอสัตว์ที่ผายแล้วลิกมึงเอาจริงเหรอเฮียเราจะเป็นราชาเกลือโอ้ยเฮียได้ผลไม้ทุกอย่างมันตัดสินอยู่ที่อันทั้งหลังนี่นะฮะกูขอสัก4อะ4เฮียขอ4ได้4จริงว่ะงั้นถ้ากูขอ10เนี่ยมันจะให้10กูไหมแต่อย่างน้อยตอนนี้นะครับ soul shard ของเราเกิน100ไปแล้วเรียบร้อยเรียกว่าเป็นจังหวัดเลยนะฮะ101โอเคเอาจริงตอนนี้ก็จบแล้วล่ะนะครับเราไม่ต้องแบบลุ้นอะไรมากมายแล้วนะฮะคืออันนี้เนี่ยอันสุดท้ายเนี่ยคือกูจะเปิดยังไงก็ได้แล้วอะตอนนี้เอ้ยกูจะไปซีเรียสอะไรเฮ้ยแต่ไม่แน่ unit อาจจะออกป่ะคุณ unit เลยไม่ละมึงเอ้สัตว์และอันต่อไปได้3ก็โอเคอยู่นะเราได้มา104ชิ้นนะครับเราก็จะสามารถเอามาแลก item นะครับผมที่มันค่อนข้าง limited มากเลยเราจะเอาเป็น soul orb นะครับผมกดไปเย้อะไรอ่ะอ๋อครับเลยเพื่อนนี่ โหเท่มากเลยนะฮะมันคือเฮียอะไรวะเนี่ยแต่นี่ผมออกตัวก่อนเลยนะครับตัวอุราฮาร่าผมยังไม่มีนะครับผมก็เดี๋ยวเราต้องหาจังหวะรอสุ่มเขานะครับต้องรอเขาลงตู้ก่อนนะฮะคือเพชรกูเนี่ยมีพร้อมอยู่แล้วนะฮะแต่กูยังรอมันลงตู้อยู่แต่ขอแค่มี item ชิ้นนี้เนี่ยผมก็อุ่นใจแล้วนะครับผมเพราะว่า item ชิ้นนี้เนี่ยมันเป็นชิ้นเดียวที่มันมีแววที่จะหาต่ออีกไม่ได้แล้วนะครับผมคือถ้าผมพลาด patch นี้ไปเนี่ย patch ต่อไปผมอาจจะหาสิ่งนี้ไม่ได้แล้วนะฮะแล้วผมก็จะไม่สามารถ evo ตัวอุราฮาร่าได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้นะฮะเรารีบทำก่อนนะครับผมเพื่อได้ไอ้เฮียนี่มานะเพราะจริงๆเนี่ยมันมีวัตถุดิบอีกอันหนึ่งนะครับผมที่ใช้ evo เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนั้นเนี่ยมันสามารถใช้ craft ในนี้ได้มันคืออันไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะจำไม่ได้นะครับผมคือกูยังไม่ได้ตัวอุราฮาร่าไงกูก็เลยยังไม่รู้นะครับว่ามันต้องใช้อะไรบ้างเนาะแต่ที่แน่ๆมันใช้นี้แหละนี่ไงเอ้ยคนนี้เขามีพอดีเลยนะฮะนี่ฮะอาจารย์จิรยะของเรา <laughs> คือตัวมันเท่มากเลยนะฮะคือแต่เดี๋ยวมึงรอก่อนฮะเดี๋ยวกูต้องเอามึงมาให้ได้แน่โอเคนะฮะก็จบคลิปไปนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆไม่มีสาระไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับผมก็แค่มาเปิดแคปซูลเล่นนะครับเป็นคลิปเกลือ time นั่นเองนะครับผมว่าน้องๆน่าจะชอบนะครับคลิปประมาณนี้นะครับผมคลิปที่มาดูผมแบบว่าปวดร้าวนะครับมาดูผมดิ้นทุรนทุรายนะครับในการเปิดสุ่มกาชาอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับวันนี้ผมมองว่าก็ไม่เกลือนะเอาจริงๆผมตอนแรกคิดว่าไอ้เหี้ยกูไม่น่าจะแลกได้หรอกแต่ว่าเกือบๆแหละนะฮะเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มต่อแล้วเอามาแลกทีหลังแต่ว่า มันก็ถือว่าฉิวเฉียดพอสมควรนะครับเพราะว่าในการเปิดครั้งแรกๆของเราเนี่ยนะฮะนี่ก็ต้องยอมรับนะครับผมว่ามันได้แบบจำนวนดีมากๆในตอนแรกๆนะคือแบบได้5ชิ้น6ชิ้นรัวๆเลยอะแต่หลังๆเนี่ยเราก็จะเห็น2ชิ้น3ชิ้นโผล่มานะไอ้ผลไม้ส้นตีนเนี่ยเริ่มออกบ่อยเหลือเกินก็ไม่แน่นะครับผมอาจจะไปลงอินด่าน hollow อีกนะครับผมเพื่อเก็บเจ้าตัว soul shard ตัวนี้เอาไปแลกอิจิโกะร่าง hollow ก็ได้นะครับผมคืออย่างน้อยมันก็เป็นตัว limited ไงเนี่ยร่าง shiny แล้วก็มีร่างธรรมดาผมก็มีโอ้โหและอันนี้มาโหดเลยมาคู่กับ skill DY <laughs> มีใครอยากเห็นกูรีวิวไหม DY นี่คือ skill ที่แทบจะหายากที่สุดในเกมแล้วนะเนี่ยผมมีอิจิโกะเยอะขนาดนี้คือกูก็ต้องมีร่าง hollow แล้วไงนั่นแหละมันก็ขึ้นอยู่กับความขี้เกียจของกูนั่นแหละนะฮะว่ากูจะมีอารมณ์มาเล่นเก็บฟาร์มต่อหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆวันนี้กูง่วงแย่แล้วนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปนอนกันเพราะว่าตอนนี้กูจะนอนแล้วไอ้สัตว์